สวัสดีค่ะสวัสดีคนนะคะอยู่ที่ช่อง KandNot TV เช่นเคยครับ เราก็มาอยู่ในซีรีส์ Minecraft Actions and Stuff อีกเช่นเคยนะ เนื่องจาก EP ที่แล้วที่เราได้ทำการเดินทางออกมาจากบ้านหลังเก่าของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางได้มาเจอต้น cherry blossom และในระหว่างทางเราก็ได้จับสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะ ก็จะมีแมวหนึ่งตัวกับหมาหนึ่งตัว บอกเลยว่าบรรยากาศแถวนี้คือสวยมากๆเลย ไม่ได้มีแค่นั้นนะทุกคนนะได้เจอหมู่บ้านร้างด้วยนะที่ไม่มี NPC ตัวไหนอยู่เลยนั่นเอง มันก็จะไปสำรวจว่าที่นี่มี NPC อยู่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่หมู่บ้านร้างเฉยๆ แต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจหมู่บ้านร้างนะ ต้องทำหีบเก็บของก่อนเพราะตอนนี้ของเต็มตัวเราไปหมดเลย โดยเฉพาะถุงผ้าเนี่ยที่เราได้มาครับ เอาหนังวัวกับ ใยแมงมุมมา คือของมันเยอะกว่าที่คิดนะ แค่ในถุงผ้านะมีของเยอะมาก โอเคเรียบร้อยแล้วปาไปสำรวจกันดีกว่า อ๋อแล้วก็บรรยากาศที่เนี้ยนะชอบมากเลยนะมันมีแบบ ใบไม้ต้น cherry blossom ลอยมาด้วยอะ่ะ ถึงมันอาจจะเป็นอะไรแปลกใหม่นะเพราะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย โอเคลองไปสำรวจดีกว่า ว่าจะมีชาวบ้านหรือ NPC อยู่แถวนี้หรือเปล่าโดยเฉพาะบ้านนี้ อุ้ย skeleton เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าโครงกระดูกอันนี้คือเป็นโครงกระดูกของ NPC ที่อยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแล้วใยแมงมุมเนี่ยเก็บไปด้วยแล้วกันเผื่อนะจะได้เอาไปทำ craft ธนูไม่ก็ถุงผ้าเพิ่มอ่ะ ปรากฏว่านั้นได้เจอชาวบ้านแล้วนะ ซึ่งก็มีสองคนอยู่ในบ้านแต่ออกไปไหนไม่ได้เพราะติดใยแมงมุม จะดูฝีหน้าที่เขามองนะดิ สายตาแบบนั้นเขาบอกว่าช่วยปลดปล่อยพวกเราที เราไม่อยากจะเป็นซอมบี้จัดให้ ขอโทษนะ โอเค ตายเลยคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไปกับเพื่อนโอเคเรียบร้อยนะได้ทำการปลดปล่อยเขาไปแล้วนะ ที่นั้นดูหมู่บ้านร้างนี้นะ มันไม่มีชาวบ้านจริงๆนะ ก็คือมันร้างไปแล้วอะ สังเกตได้คือ สภาพบ้านคือมันเก่ามากและอันนี้อะไรอะ อ๋อที่ทำแผนที่แต่ไม่มีแผนที่อะ เจอหีบด้วย อ๋อนี่ไง ที่ทำแผนที่ ซึ่งมันเป็นแผนที่ที่น่าจะทำมาแล้วหรือเปล่า งั้นก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคไปสำรวจที่บ้านต่อไปดีกว่า ไหนลองมาดูบ้านหลังนี้สิ นี้มีฟางข้าวด้วยอ่ะ แต่อาหารเราเต็มแล้วอ่ะ คือก็อยากจะเอาไปอยู่นะ แต่ขนมปังเราก็มีเยอะแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านเตาเผาเจอเตาเผาด้วย อันนี้ดีเลย เราจะได้สามารถเผาแร่ได้เร็วขึ้น ไหนลองไปดูตัวอื่น เอ้ามีแมวด้วย แต่น้องลืมเอาปลามาปลาอยู่ในหีบทั้งหมดน่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะน้องว่าน้องที่เสียงอะไรแวบๆเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้น้องได้ยินนะ ใครมาอยู่แถวนี้ ฮะ เมื่อกี้นั้นได้ยินนะเสียงแห่เงี้ย เอ๊ะอันนี้มันเครื่องเลื่อยหินนี่นา แต่เอาไปด้วยนะแต่ครับเองดีกว่า เพราะตอนนี้คือข้าวของเราเต็มไปหมดเลยเราไม่สามารถเอาไปได้เยอะกว่านี้ละว้าววิวดีจังตรงนี้อ๋อข้างล่างมีหมู่บ้านด้วย แล้วก็นึกว่ามันเป็นหมู่บ้านร้างแบบเล็กๆนะข้างล่างมี และใหญ่ซะด้วยนะหมู่บ้านอ่ะ ก่อนที่เราจะลงไปนะมาจับแมวก่อนดีกว่า แมวมาติดอยู่ในกรงคอกหมูอ่ะเราเห็นมันอยู่ตัวเดียวเนาะเลยจับดีกว่านะให้มาเป็นเพื่อนการผจญภัยกับน็อตด้วย อยู่นิ่งๆเอาอยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆ ไปกับเราเหอะเจ้าเหมียวบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะเราจะบ้า โอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษเจ้าเหมียวเจ้าเหมียว ขอโทษขอโทษ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเจ้าเหมียว เอาเจ้าหมูอย่าบังสิจะจับแมว เอา อย่าบัง เอาแมวอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ๋อไม่อยากอยู่นิ่งเพราะกลัวหมู มาอย่าจัดการให้ลบไว้กันแล้วโดนฟันไปด้วยหรอก โอเคเรียบร้อยมา ไปออกผจญภัยด้วยกัน อยู่นิ่งๆสิ นิ่งๆนะ ปลาเนี่ยสนใจไหม โอเคทุกคนตอนนี้แมวสนใจแล้วนะก็ต้องค่อยๆเลื่อนหน้าจอไปหน่อย เพราะไม่ให้แมวมาตกใจหนี โอเคเรียบร้อย ตอนนี้แมวตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกการเดินทางของเราแล้วนะถึงลายมันจะ คล้ายๆหรือว่าตัวเดียวกันเราไม่มั่นใจนะ แต่ก็จับไว้ก่อนแล้วกันเพราะไม่เห็นตรงนี้ตัวเดียว โอเคลองมาสำรวจข้างล่างดีกว่า ข้างล่างนี่น่าจะมีคนหรือเปล่าอ๋อนี่ไง แต่เป็นรูปแบบซอมบี้ เขาดูทรมานนะเดี๋ยวช่วยปลดปล่อยให้โอเค ตรงนี้มีฟางมีข้าวชั้นบนมีอะไรไหม ไม่มีมีแค่เป็นระเบียง โอเคงั้นก็ลงไปข้างล่างมากกว่านี้แล้วกัน นี่ถ้านะกระโดดลงไปนี่คือจะตายไหมเนี่ยแต่มีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้น้าเห็นอะไรแวบๆอะทุกคน เมื่อกี้น้าเห็นแมวมันวาร์ปลงมาแต่วาร์ปด้วยสภาพแบบมันพุ่งลงมา ทีแรกนะก็นึกว่า skeleton ยิงธนูมาไม่ใช่แมว แล้วคือแบบว่าลงแรงด้วยนะ ไหนลองไปดูข้างล่างสิ ข้างล่างเจอแปลงผัก ซึ่งมีบีทรูทกับข้าว แน่นอนว่าตอนนี้เราไม่ต้องการพวกอาหารแล้วเพราะตอนนี้คืออาหารเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะขนมปังเนี่ยเราคาบมาเยอะมาก สำหรับบีทรูทเนี่ยอันนี้เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่งั้นก็เอาไปด้วยแล้วกัน ไหนๆตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วเป็นหมู่บ้านร้าง เราจะเอาของเขาไปมากแค่ไหนก็ตามแล้วก็ไม่ผิด พอไม่มีใครอยู่แล้วอะ เอาแครอทไปด้วย แครอทเนี่ยชาวบ้านปลูกเอาไว้แต่น้องอยากจะรู้จริงๆนะว่าสาเหตุที่ ทำไมมันเป็นหมู่บ้านร้างเนี่ยอันนี้นะยังสงสัยอยู่เลย ว่าร้างเนี่ยมันเกิดจากเหตุอะไรซอมบี้ถล่มหรือว่าเป็นพวก โจรบุกเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็แบบจัดการ NPC ทั้งหมดไป มันเลยกลายเป็นหมู่บ้านร้างนี้หรือเปล่าอันนี้น่าสงสัยมากเลยนะ สงสัยตั้งแต่นะเจอครั้งแรกแล้วว่ายังไงกันแน่ทำไมมันถึงร้าง creeper ดีนะที่เราอยู่ในน้ำก็เลยไม่เป็นอะไรแต่กระเด็นมายันนี่เลย ตรงนี้มีหีบ มี emerald ด้วยอันนี้ดีเลย ส่วนขนมปัง เอาไปสักหน่อยละกันแอปเปิลนี่ก็ต้องการด้วย ส่วนที่เหลือก็เก็บเอาไว้แล้วกัน ไม่เอาไปมันฝรั่งมีเยอะแล้ว แล้วก็มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้ ไหนดูบ้านหลังนี้สิ เป็นบ้านที่ทำแผนที่แล้วมีแผนที่2อัน แผนที่อันนี้จะเป็นแผนที่ว่างเปล่านะคือยังไม่ได้แบบว่าบันทึกสถานที่อะไรไว้เลย แต่พอที่นะเอาออกมามันก็จะ mark สถานที่หมู่บ้านในนี้เอาไว้ แล้วเหมือนว่าแผนที่เหมือนจะเอาไป craft อะไรได้นะเพราะมันมีเลเวลบอกด้วยอะ่ะ ตอนนี้คือเลเวล0อยู่ แปลว่าน่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่า ไหนลองซิ เอานี้ใส่ อัปเกรด เอ๊ะมันได้หรือเปล่า อัปเกรดแล้วแต่ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่ามันต้องใช้ส่วนผสมอะไรอัปเดตหรือเปล่า อันนี้เราไม่มั่นใจว่ามันต้องใช้ส่วนผสมอะไรเพื่ออัปแผนที่ให้มันใหญ่ขึ้นหรือ ทำให้มันรู้แบบตำแหน่งที่เราจะมาหมู่บ้านอ่ะมันจะเป็นลูกศรนะอันนี้เราไม่รู้ว่าทำยังไง เพราะไม่เคยทำแผนที่มาก่อน ตรงนี้มี creeper แล้วก็มีหมึกเรืองแสงด้วยอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เราต้องการ หมึกเรืองแสงเนี่ยหายากนะปกติคือจะเจอแค่ ไม่ถ้ำหรือทะเลอ่ะ แต่ตอนนี้คือต้องกำจัดนี่ก่อน กำจัด creeper ก่อน ระเบิด อ้าวโดนแมว โชคดีนะที่แมวไม่ตาย โอเคแล้วว่าน้องนอนก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า โอเคเช้าแล้วไปเอาหมึกเรืองแสงก่อน ตรงนั้นมีวัวด้วยอ่ะ วัวนี้สามารถไปทำเป็นถุงผ้าได้ เอาดีไหม คือหมึกเรืองแสงมันหายากนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรตอนเนี้ย แต่ก็มีไว้ก่อนแล้วกัน โอเคได้ไปแล้วหมึกเรืองแสง ตรงนั้นมีวัว แต่ดูแล้วแมวก็ไม่เป็นอะไรนะถึงจะโดนสะเก็ดระเบิดแบบเมื่อกี้ โอเคงั้นไปที่อื่นกันต่อดีกว่าเพราะเห็นว่าตรงภูเขาข้างๆมันมี สิ่งก่อสร้างด้วยแล้วก็ทำไมมีซอมบี้อยู่ใต้น้ำเนี่ยอ้าว ตีเดียวตายเลย ตรงนี้มีวัวด้วย เห็ดเรืองแสงเนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะเอาไปทำ ป้ายเรืองแสงได้นะ หรือไม่ก็กรอบรูปเรืองแสงอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือสามารถทำได้ แต่ตอนนี้คือเราต้องการหนังวัว มันมีฟอร์มี่น้ำด้วย คือแอนิเมชันตอนที่ฟอร์มี่ว่ายเนี่ย คือเราชอบนะ มันเป็นว่ายแบบ คือมันว่ายไปเลยอะ มันไม่ได้แบบว่าว่ายแบบลอยแบบ ลอยเบาๆในน้ำอะ คืออันนั้นคือแบบลอยไปเลย โอ้โห ฟอมบี้ ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า เอานี่ไงปลา เอาปลาให้แมวกินดีกว่า เพราะตอนนี้ปลา เอ้ยไม่ใช่ปลา แมวตอนนี้เลือดน้อย น่าจะเลือดน้อยนะ เอาอีกสักตัวหนึ่ง มีฟอมบี้ผีทะเลด้วย นี่อีกตัวหนึ่ง โอเค น่าจะพอนะ อย่าให้แมว อุ๊ย อะไรอะ เมื่อกี้นี่เห็นอะไรแดงๆ แต่ก็ช่างเถอะ ไปดูข้างบนดีกว่า แล้วตรงนี้มีถ้ำด้วย ใช่ไหม โอเค น่าจะใช่ แต่เป็นถ้ำที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ เราจะไม่ไปสำรวจแล้วกันนะ ในที่หมู่บ้านเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านร้างอ่ะ แค่นะเอาแค่ของอย่างเดียวก็พอละ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้ว มีแมวด้วย มีแมว2ตัวหมา1ตัว บอกว่าในระหว่างเดินทางมันจะไม่มี หมาหรือแมว2ตัวเนี่ยตายอีกนะ พอเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะแมวเราจับมา3ตัว ตายไปแล้ว2ตัวด้วยเหตุผลก็คือจมน้ำตายกับ ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่รอดก็คือตัวที่ให้น้องนั่งเอาแล้วทำไมมันนั่งไง ไปกันต่อจ้าแมว ถึงตอนนี้น้องยังไม่ตั้งชื่อว่าแมวกับหมานะ ในถ้ำโอ้โหถ้ำ ออกจากที่นี่ดีกว่า ไปสำรวจที่อื่นต่อ น่าจะมีบ้านต่อนะ หรือว่ามีแค่นี้ เหมือนจะมีแค่นี้นะ เอ๊ะ ข้างบนเหมือนมีอีกนะ เราขึ้นข้างบนดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ฟอมบี้ ตกใจหมด ฟอมบี้ ฟอมบี้ แมวออกไปก่อน โอเค เรียบร้อย ไปเราไปดูชั้นบนดีกว่า ข้างบนจะมี เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แมวนั่นเอง ก็ว่าอยู่เนาะ เห็นอะไรแวบๆ คือแมว มันวาร์ปมา ทีแรกนึกว่าจะเป็นแบบพวก monster ตัวอื่นหรือเปล่า อย่างเช่น ซอมบี้เด็กอะไรอย่างเงี้ย ดีจ้าแมว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แมวนอนอยู่ข้างล่าง แล้วแมวตรงเนี้ย ฮะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ หรือว่าแมวมัน เอานี่ไงแมวมาแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้นะว่าเราเห็นแมว แมว น่าจะเป็นแมวนั่นแหละ โอ้ย ตก คือนะสงสัยว่ามันใช่แมวสองตัวไหม คืออันเนี้ยสงสัยเพราะแมวอ่ะ คือมัน warp อ่ะ มัน warp ได้ อันเนี้ยนะเข้าใจ แต่แมวที่มันอยู่ตรงหน้าผา ตรงภูเขาตรงหน้าผา ตรงที่บอกว่าน้องเห็นแมวอ่ะ อ้าวสวัสดีเจ้าแมวเจออีกตัวหนึ่ง คือมันไม่ใช่ตัวนี้นะที่มันวิ่งมาหาเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ คืออีกตัวหนึ่งคือลายคล้ายๆที่นัดจับมา คือนัดสงสัยว่ามันตัวเดียวหรือสองตัวเดี๋ยวนัดตาฝาดไปเอง อ่ะ ให้ปลาไปเอา ไม่เอาอ่ะ โอเคงั้นไม่เป็นไร เออนัดลืมไปแล้วว่าแมวนะเลือดน้อยนี่นานัดน่าจะให้ปลาให้แมวไป แต่ตอนนี้มีวัวขอสักหน่อย กลับมาแล้ว โอเค มาค้าถุงผ้าเพิ่มดีกว่า ตอนนี้คือนันได้หนังวัวมา กับใยมุมมา4อัน โอเค ได้ประมาณ4กว่าอันนะ ก็โอเคแล้วก็เก็บของเลยแล้วกัน ที่ได้มาเนี่ยจะได้เอาไปรวมกับชิ้นอื่นด้วย โอเค ทุกคนนันว่านันได้เวลาไปจากที่นี่แล้วนะ ตอนนี้คือนันได้ของมาเยอะมากๆแล้ว ถึงเวลาจะออกไปจากที่หมู่บ้านร้างนี้สักที โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือนับจากของเรียบร้อยในตัวนั้นเนี่ย ส่วนสำหรับเตาเผาเราทิ้งเอาไว้อย่างนั้นแล้วกันนะ เพราะอย่างยังไงเราก็คราฟใหม่ได้ โอเค เจ้าแมวไปกัน แต่จะว่าไปเราจะไปที่ไหนดีอะ คือถ้านับไปจากตรงภูเขาฝั่งนู้นน่ะ มันก็เป็นป่า cherry blossom เหมือนกัน แต่นะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงบริเวณภูเขาตรงนู้นดีกว่า ไม่ใช่ตรงนี้นะ คือตรงนู้นน่ะ ตรงหลังหมู่บ้านน่ะ มันจะมีทางเดินอ้อมไปจากภูเขาลูกเนี้ย คือข้างล่างไปอ่ะ มันมีทางไปอยู่นะ แต่เราจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วกัน ว่าฝั่งนู้นน่ะ มันจะมีเป็นทางเป็นเชื่อมต่ออยู่ ซึ่งแน่นอนว่านะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ มีหมาหนึ่งตัวกับแมวสองตัว แต่บอกตรงๆนะ ที่นี่บรรยากาศก็ดีแล้วนะ คิดว่านะน่าจะสร้างบ้านที่นี่ได้นะ แต่ด้วยความที่สภาพแวดล้อมมันเป็นภูเขาอะ และภูเขาเนี่ย monster มันค่อนข้างจะเกิดเยอะไปหน่อย แล้วว่าเราก็จะไปที่อื่นดีกว่า เพราะที่เนี่ยคือบรรยากาศมันอาจจะดีมากแค่ไหนก็ตามนะ มีต้น cherry blossom ด้วย เอาแล้วก่อนไปเอาดอกไม้อันนี้ไปด้วยแล้วกันนะ ของ cherry blossom เราจะได้เอาไปตกแต่งบ้านด้วย โอเค ออกเดินทางกันต่อ มืดแล้วตอนนี้ทุกคนมันมืดแล้วว่านะว่านะน่าจะนอนบริเวณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันต่อ ซึ่งทางที่นัดไปเราจะไปอีกทางหนึ่ง ทางนู้นน่ะ ตรงบริเวณภูเขาตรงนั้นน่ะ โอเค หมาแมวยังอยู่ครบนะ แต่ก่อนที่เราจะนอนเรามาดูวิวบริเวณแถวนี้ก่อนละกัน คือไม่ใช่อะไรนะเราชอบวิวตอนคืนอะมันสวยดีอะ และด้วยความที่นั้นลง shader ด้วย มันก็เพิ่มความแบบบรรยากาศให้ดูดีขึ้นอะ แต่ก็แอบน่ากลัวอยู่นะ โอเคนอนดีกว่า ตอนเช้าจะได้ออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้นะก็ได้ข้ามภูเขามาอีกลูกหนึ่งนะ คือภูเขาใหญ่ๆที่นะได้ไปนอนเมื่อคืนน่ะ สังเกตได้ว่าพื้นที่มันให้ไปที่อื่นต่อได้เยอะเลยนะ แต่ทางที่เราจะเลือกอ่ะน็อตว่าน็อตจะไต่เขาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อ๋อและในระหว่างที่น็อตกำลังปีนเขาอยู่อ่ะน็อตเจอแกะด้วย ซึ่งเป็นลูกแกะตัวเดียวที่ไม่มี แกะอีกตัวหนึ่งแกะตัวใหญ่อ่ะแกะตัวแม่อยู่ด้วยอ่ะ ซึ่งน็อตก็ไม่ได้ไปฆ่าแม่แกะนะ คือน็อตได้ไปเจอลูกแกะอย่างเงี้ยจริงๆตัวเดียวอ่ะ คือเดินอยู่กลางภูเขาเลยน็อตก็เลยทำการจับมาด้วย ก่อนที่น็อตจะไปต่อนะน็อตว่าน็อตขอพักอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะ ค่อยออกเดินทางกันต่อ โอเค หลังจากที่น็อตกินลมชมวิวไปแล้วเรียบร้อยนะ ได้เวลาเดินทางกันต่อได้แล้ว ก่อนที่ท้องฟ้ามันจะมืดนั่นเอง ซึ่งที่รู้ๆอยู่ว่าตอนคืนน่ะ มันเป็นที่อันตรายมากๆเลย monster เกิดเยอะ ซึ่งน็อตจะไปทางนี้นะ เพราะทางนี้เหมือนจะลงไปทางแม่น้ำอ่ะ แน่นอนว่าทางแม่น้ำเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดละ เพราะมันจะได้เห็นอะไรได้ง่ายไง ถึงจะในป่ามันจะปลอดภัยมาอยู่นิดหนึ่งนะ แต่เนาะชอบเดินทางตรงแม่น้ำอ่ะ ถ้าตามทางแม่น้ำไปอาจจะเจออะไรดีๆก็ได้ แต่ตอนนี้คือเราเจอฟักทองเต็มเลย ซึ่งนะก็ไม่เอาแล้วฟักทองนั้นว่าเรามีอยู่แล้วนะ ไหนดูเฟฟักทองนั้นได้เอามาหรือเปล่า ไม่ใช่ถุงนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 อะไรนะ อ๋อ อันนี้เราได้มา7 กว่าอันแล้ว ก็พอแล้วแหละ ไม่ต้องเอาเพิ่ม สังเกตได้ว่านะอยู่ไมโอขาวแล้วตอนนี้ มองยังไงก็มีแค่ไมโอขาวเท่านั้นน่ะ ก็ดีนะสำหรับไมโอขาวนะชอบไมโอขาวมากๆเลย เพราะด้วยความที่มันเป็นแบบว่าสีไมโออ่อนๆ มันไม่ได้เป็นแบบว่าสีน้ำตาลอะ ซึ่งหลายๆครั้งหลายๆบ้านที่เราทำน่ะ ส่วนใหญ่อะจะมีองค์ประกอบไปด้วยไมโอขาวทั้งนั้นเลย ไมโอธรรมดาจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ แต่ก็ดีนะมีไมโอขาวอยู่ตรงแถวเนี้ย บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ที่อยู่ในไมโอขาวเนี่ยบรรยากาศมันดีนะ แต่เนาะอยากจะได้ที่เป็นแบบโล่งกว้างๆหน่อย แต่ที่จริงนะก็เอาอยู่ได้นะ อยู่แค่ไมโอขาวเนี่ย biome ตรงเนี้ยก็ได้แล้ว แต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยตัวเกมเขาอัปเดตอะไรมาเยอะแยะไง มันก็จะมี biome หลาย biome แล้วก็เลยไม่ปักหลักฐานที่ biome ไมโอขาวดีกว่า เพราะตั้งแต่ก่อนนะชอบไมโอขาวมาก แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้ว cherry blossom เหมือนกันนะ cherry blossom เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ ถ้าส่วนใหญ่ที่นัทชอบนะนัทจะชอบ biome หิมะ biome ทะเลทราย แล้วก็ biome ทะเลอ่ะ คือจะชอบแค่สาม biome นี้แล้วนะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนชอบไมโอขาวที่สุดแล้ว รองลงมาก็น่าจะเป็นไมโอ๊กโอ๊กดำอ่ะ เนี่ยป่าเนี่ยที่มีหมา ที่หมาป่าอยู่อ่ะ คือไมโอ๊กเนี่ยเราก็ชอบนะ เพราะสีมันแบบเข้มๆอ่ะ แล้วชอบเอาไปแบบว่าตกแต่งเป็นพื้นบ้านอ่ะ ไม่ก็หลังคา ถือเตียงรอไว้เลย เพราะ biome เนี้ยเราจำได้ว่ามันชอบมีพวก skeleton เกิด คือกลางวันมันก็เกิดนะ เราจำได้เลย biome มันเนี้ย ก็คือ skeleton มันชอบเกิด แล้วก็มีหมาป่าด้วยนะ ไม่ใช่หมาป่าดิอะไรอะจิ้งจอก ซึ่งน่าเสียดายมากเลยว่าจิ้งจอกเนี้ยมันไม่สามารถจับได้แต่มันให้อาหารได้อะ คืออยากจะให้จิ้งจอกมาจับได้มันได้เป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ คือนอกจากหมาแมวกับม้าที่สามารถจับได้อะ ตัวอื่นนี่คือไม่มีเลยนะ อ๋อแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Creeper ซึ่ง Creeper เนี่ยนะว่าเราไม่นับมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ มันถึงจะแบบว่าหาเมล็ดโบราณได้ก็จริง แต่เราก็ไม่ได้นับให้เป็นสัตว์เลี้ยง เพราะมันไม่สามารถขี่ได้ ไม่สามารถใช้งานอะไรได้ มันต้องปล่อยให้มันเดินหาเมล็ดพันธุ์พืชโบราณ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะคือไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะ จะอยู่ในโลกประตู Nether อ่ะ monster ตัวแดงๆที่สามารถเดินบนลาวาได้อ่ะ อันนั้นนะก็จะแบบว่านับมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ แต่ด้วยความที่ถ้าออกมาจากประตู Nether อ่ะ คือมันจะมีอาการเดินช้าหนาวตัวสั่นและอาจจะตายได้ทุกเมื่อถ้าโดนฝน แต่ที่จริงตัวนั้นสามารถเอามาอยู่ที่โลกนี้ก็ได้นะ แต่ด้วยความที่ต้องเตรียมลาวาให้มันอยู่ด้วย ไม่งั้นคือมันตายแน่นอน ถ้าโดนฝนไม่ก็อยู่นานๆอ่ะ มันอาจจะตายได้ โอเคทุกคนตอนนี้นะก็เดินมาไกลมากๆสักพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้เจอเหมือนจะเป็นที่โล่งกว้างแล้วนะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากที่สุด แต่นะก็อยากจะได้แบบว่า ที่โล่งกว้างกว่านี้ กว้างเลยที่มันไม่ได้เป็นแบบว่าแม่น้ำเป็นแอ่งเป็นเกาะอย่างเงี้ยอยากให้มันเป็นแบบกว้างๆอ่ะ ระหว่างที่นะเดินทางนะก็จะกินลมชมวิวไปด้วยนะ ซึ่งวิวมันสวยมากเลย บรรยากาศด้วย มีหมาแมวเดินตามมาด้วย ซึ่งตอนนี้นะยังไม่เจอหมู่บ้านเลย อยากจะเจอหมู่บ้านสักหลังหนึ่งนะ ตอนนี้นะเดินทางที่มีเป้าหมายอยู่นะ คือนะอยากจะไปเจอไบโอมหิมะ แล้วก็จะสร้างปักหลักฐานที่นั่นเลย แต่ด้วยความตอนนี้นะเพิ่งจะได้เดินทางมาก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะ ถึงนะจะเดินข้ามมา 4-5 เกาะเมื่อ part ที่แล้วนะ เดี๋ยวนะทำไมฟักทองมันเป็นสีไงปกติฟักทองมันจะเป็นสีส้มใช่หรอ แล้วทำไมมันเป็นสีเทาอ่ะ อ้าว แล้วทำไมขุดมาได้เป็นสีส้ม อ๋อ หรือว่าเป็นมะพร้าวที่หมดอายุแล้วหรือเปล่า มะพร้าวแก่ ไอเดี๋ยวมะพร้าวอะไรฟักทอง มะพร้าวอะไรฟักทองนะพูดผิดทุกคน ล่าสุดนะมองฟักทองเป็นมะพร้าวแล้ว พูดถึงมะพร้าวอยากจะให้ไมค์ครับว่า โอ้ตกใจ ดีนะที่แมวไม่ได้โดนดาบนะฟาดไป นั่นคือแมวตายไปอีกตัวแน่นอน เมื่อกี้เหมือนเราจะเห็นอะไรแวบๆด้วยนะ ในระหว่างที่นัทกำลังเดินอยู่อะ แล้วเห็นเหมือนจะเป็นไบโอมใหม่หรือเปล่า หรือยังไงแต่ตรงเนี้ยที่มันโล่งกว้างมากเลย ใช้ได้อยู่นะแล้ว เอ้ย หมู่บ้าน และตรงเนี้ยคืออยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยแล้ววิวดีมากทุกคน เนี่ยวิวดีมากเลยตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วย ลองเข้าไปดูหมู่บ้านก่อนแล้วกัน หวังว่าคนจะไม่เป็นหมู่บ้านร้างที่นัดเจอมานะ ขอให้มี ABC หน่อยเถอะ เราจะได้แบบว่าเทรดของเขาง่ายขึ้น มีไหมมี โอเค ตอนนี้คือนันว่านันน่าจะได้สถานที่ที่นันจะสร้างบ้านแล้วนะ แล้วก็มีชาวบ้านอยู่ด้วย แล้วขอเซฟเตียงไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อตายขึ้นมาไม่งั้นกลับไปยันนู้นเลยนะ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เอาไว้เรามากันต่อใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ ซึ่งคลิปหน้าเราจะมาสร้างบ้านกัน ว่าบ้านหลังแรกหรือบ้านหลังใหม่อ่ะของเราสำหรับพื้นที่ใหม่ที่เราจะปักหลักฐานจะเป็นแบบไหน ซึ่งเราก็คิดไว้แล้วนะในหัวน่ะคือเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้จะสร้างแบบไหนนั่นเอง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย